ทุกคน Bridge Coffee and Bar ทุกคนดูสิแม่น้ำน่านแม่น้ำมังกรทุกคน พระราชวังจันทร์จะอยู่นู้นใช่ไหมครับนี่คือ Dragon River Avenue เป็นฝั่งของโรงแรมแล้วก็ Bridge Coffee and Bar ทุกคนจ๋า ตรงนั้นจะเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรด้วยแล้วก็พระราชวังจันทร์ด้วยแล้วก็สะพานอยู่ตรงนี้จ้ะ ก็เลยชื่อ Bridge สะพานนี่เองทุกคนจ้ะเพื่อจะข้ามไปฝั่งนู้นได้แต่เราเดินมาเลียบแม่น้ำมังกรจากสะพานนเรศวรวัดใหญ่นะทุกคนจ้ะเลียบมาเรื่อยๆประมาณร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยเมตรทุกคนนี่ฮะ อุ้ยเดี๋ยวฝนจะตกไหมเนี่ย นี่ Bridge อยู่ตรงนี้จ้าเดี๋ยวเราจะต้อง check out แล้วนะจ๊ะนี่ฮะเราเลียบแม่น้ำน่านเนี่ยคดเคี้ยวเป็นมังกร วัดใหญ่อยู่ตรงนั้นจ้ะ พระพุทธชินราชงามเลิศทุกคน นี่คือ Bridge Coffee and Bar เห็นไหมสามารถนั่งตรงนี้ได้นั่งด้านในแอร์ฉ่ำๆนะครับ กระบองเพชรสวยเนาะ ทำเลทองมากๆนะฮะ สุดๆนี่ฮะ Dragon River Avenue Hotel ข้ามฝั่งไป ฝั่งนู้นได้ง่ายดายทุกคน นะครับ ศาลากลางอยู่แถวนั้นใช่ไหมที่เขาจัดงานพระบรมไตรโลกนาถ แล้วก็สะพานที่ถัดไปจากสะพานพระราชวังจันทร์ต้องใช้นอหนูสะกดนะเราสะกดผิดอ่ะ ถัดไปก็เป็นสะพานนเรศวรซึ่งตรงนั้นจะเป็นที่ตั้งของสามวัดประวัติศาสตร์ก็คือวัดนางพญา วัดราชบูรณะและวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารพระอารามหลวงชั้นเอกทุกคนเราเข้าทางนี้ได้นะ นะครับ ลงมาแล้วเราก็จะเจอบรรยากาศอบอุ่นคน ข้างบนจะเย็นๆฉ่ำๆนะครับ ทุกท่านเราลงมาแล้วนะจาก Bridge Cafe Coffee Coffee and Bar ทุกคน พระราชวังจันทร์ทุกคนจ๋า ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนเอกาทศรส โอ้เหรอยาวมาถึงนี้เลยเหรอถนนเอกาทศรส นี่สะพานแห่งใหม่สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เองนะทุกคนจ๋าเพิ่งจะอายุสี่ปี นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขา นะครับ มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งนะเคยติดต่อกันไว้อะแต่ก็ไม่ได้ไป ก๋วยเตี๋ยวห้อยไข่นะฮะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้นานมากแล้ว เนี่ยครับ ก็จะถึงสะพานนเรศวร เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าเมืองทุกคน เลี้ยวขวาข้ามสะพานนเรศวรก็จะไปฝั่ง อ๋ออุ้ย ไปอีกบรรยากาศหนึ่งเลยทุกคนริมแม่น้ำน่านอีกเมืองหนึ่ง นะครับแยกสองเมือง แยกเมืองออกเป็นสองฝั่งทุกคน นะครับ เลิศนะ เนี่ยเขานิยมกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันอยู่นะจ๊ะแต่ในส่วนของ บริดจ์เนี่ยถ้าเกิดใครจะกินอาหารตามสั่งอาหารจานเดียวกาแฟเย็นๆเนาะ ร้อนๆอุ่นๆก็หลบ ข้างนอกไปอยู่ในเย็นๆมีบรรยากาศนอกระเบียงห้อยขาได้ด้วยนะ อ่าก็จะมีชากาแฟสมูทตี้โซดาอะไรอย่างเงี้ย ชานมสด นะครับนี่เห็นไหมบรรยากาศ ฝั่งนู้นกำลังมีงานพระบรมไตรโลกนาถ นี่ครับสะพานนเรศวรข้างหน้าซ้ายมือก็คือวัดใหญ่นะครับหน้า วัดใหญ่ก็จะเป็นวัดนางพญาแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งข้ามถนนไปนิดเดียวเอง คุณจะลอดใต้สะพานพระนเรศวรก็ได้ไปวัดราชบูรณะได้เลยทุกคนจ้ะ เรา เห็นไหมข้างหน้าเจดีย์ดำๆนั้นเป็นวัดราชบูรณะและนี่คือ วัดใหญ่พระพุทธชินราชเห็นไหมครับ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้แล้วกันเนาะ เพื่อจะได้ผ่านวัดนางพญา แล้วก็จะเห็น ศาลาหทัยนเรศ ห้าพระองค์ ในพระพลาที่ประทับ นี่แหละครับตรงไปเรื่อยๆนะก็จะไปวัดจันทร์ตะวันตกตะวันออก นะฮะ ก็จะไปวัดสะพานสุบรรณกัลยาตรงนู้นทะลุไปถึงนู้นเลยนะ ไปถึงวัดจุฬามณีได้เลยเลี้ยวซ้ายตรงวัดจันทร์ เพื่อจะเข้าถนนพระบรมไตรโลกนาถนี่สะพานนเรศวรนี่เลยครับ วัดราชบูรณะ วัดนางพญา วัดใหญ่ แล้วก็ศาลาหทัยนเรศ ก็อยู่ขวามือใครจะสักการะ นะครับ พระพุทธรูป นางพญาเรือนแก้วก็อยู่ขวามือรถสวยรถสวย นี่ห้าพระองค์ก็จะอยู่ในศาลานี้มีสมเด็จพระธรรมราชา นะครับพระวิสุทธิกษัตริย์ พระนเรศวร พระสุพรรณกัญญาแล้วก็สมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ย นี่จ้าดอกไม้ประจำจังหวัด พิษณุโลกเนี่ยดอกนนทรีเนี่ยสีสีเหลืองทุกคน นี่นะต้นนี้นะฮะต้นนี้แต่ไม่ใช่ต้นนูนนะ ต้นนู้นจะเป็นชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ไม่เกี่ยวกัน นะฮะดอกไม้ประจำจังหวัดดอกนนทรีคือต้นนี้จ้ะนี่นี่นี่ นี่ข้างบนนี่นี่ดอกจะไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ร่วงเต็มเลย ส่วนต้นไม้ประจำจังหวัดก็คือต้นปีกาสลองแต่ถ้าดอกไม้คือดอกนนทรีจ้ะ จังหวัดนี้จะแปลกค่ะมีต้นไม้กับดอกไม้คนละชนิดกัน ที่เป็น ประจำจังหวัดนะครับไปเดินไปรถไฟแล้วนะไปเจอกันนะครับ นี่จ้ารถไฟเราจะเดินไปซ้ายมือนะรถไฟถ้าขวามือนี่คือไปไหนรู้ไหม ไปเชียงใหม่ แต่ซ้ายมือเข้ากรุงเทพจ้ะนี่ฮะ นี่ฮะบรรยากาศสถานีรถไฟพิษณุโลกจะเป็นแบบนี้จะมีพัดลมสองตัวเห็นไหม ตรงนู้นตัวหนึ่งฮะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ชาร์จแบตก็โอเคอ่ะ ดีกว่าสถานีรถไฟรังสิตรังสิตไม่มีที่อะไรเลยบริการไม่มีเลย ที่ชาร์จแบตก็ไม่มี Wi-Fi ก็ไม่มีแต่ดีว่าห้องน้ำฟรีเท่านั้นเอง นี่ออกมาก็จะเห็นรถไฟแบบนี้ นะฮะ ก็จะเป็นวงเวียนรถไฟ จำได้ใช่ไหมนี่คือพิษณุโลกเมืองสองแควเราอยากไปทุ่งแสลงหลวงมากตรงนี้เนี่ยที่เราพูดบ่อยๆเนี่ย ทุ่งแสลงหลวงสวยมาก ขอบอก